สวัสดีครับผมท่องเที่ยวพาเพลินของเราวันนี้นะครับเรามาอยู่โรงแรมคลับทรีนะครับผมจังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่าโรงแรมคลับทรีเนี่ยนะครับมีห้องที่เราพักอ่ะเป็นห้องแบบไหนนะครับผมแล้วก็สะดวกสบายแค่ไหนอาหารการกินเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศภายในห้องนอนนะครับผมวันนี้เราจะเอาแบบเป็นห้อง VIP เลยนะครับผมเป็นห้องสูทกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องสูทที่เนี่ยจะเป็นยังไงสวยงามสะดวกสบายแค่ไหนมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมนี่ครับกาแฟอร่อยนะครับอาราบัสนะครับผมกาแฟ มอคค่าอาราบัส สวัสดีครับนี่ก็คือบรรยากาศ ภายในบริเวณของโรงแรมคลับทรีนะครับผม ด้านหน้านี้ก็เป็น front นะครับจุดเช็คอินนะเนี่ยนะครับจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรับส่งลูกค้านะครับผมมีหลังคาเรียบร้อยนะครับฝนไม่ตกนะ นี่นะครับอันนี้ก็คือล็อบบี้เช็คอินนะเข้าประตูทางนี้นะครับเข้าไปเช็คอินได้เลยนะครับผมเปิด24ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็จะมีที่นั่งให้นะครับสามารถ นั่งถ่ายรูปได้นะครับณจุดนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับซ้ายมือนะก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผมส่วนตรงเนี้ยจะไม่มีหลังคาให้นะครับ ส่วนด้านนี้นะก็จะคือมีหลังคานะครับเพราะว่าจอดภายใต้อาคารนะครับผมจอดในอาคารนะครับก็กันแดดกันฝนเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็คือทางเข้านะครับติดถนนใหญ่เลยนะท่านผู้ชมส่วนห้องอาหารนะอยู่ขวามือตรงนี้นะครับ ห้องอาหารนะก็จะเปิดเวลา6 โมงเช้านะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ เป็นทางออกแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับผม หลังจากที่เปิดประตูเข้ามานะครับ ด้านในนี้ก็คือจุดเช็คอินนะครับผมเป็นล็อบบี้นะครับ มีที่นั่งอำนวยความสะดวกนะครับผมบรรยากาศสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราเช็คอินเสร็จเราก็จะได้คีย์การ์ดมานะครับผมสำหรับขึ้นลิฟต์นะครับ เสร็จปุ๊บนะเราจะต้องเขาเรียกว่าใช้คีย์การ์ดนะท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ สแกนเข้าไปนะครับ ให้มันขึ้นสีเหลืองนะ ก่อนที่เราจะขึ้นลิฟต์นะครับ เพราะเนี่ยถ้าเราไม่สแกนอ่ะมันจะกดไม่ได้นะครับ เราต้องสแกนก่อนนะ แล้วก็เลือกชั้นที่เราจะขึ้นนะครับ โดยใช้คีย์การ์ดนี้เลยนะครับ สแกนแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะเลข 5 ก็ขึ้นแล้ว ห้องเราอยู่ชั้น 5 นะครับผม อาคารโรงแรมมีทั้งหมด 6 ชั้นนะครับ ส่วนเลขห้องของเรานะครับ ก็ดูจากคีย์การ์ดนี้นะครับ 509 นะ อันนี้คือชั้น 5 นะครับ แล้วเราก็เดินไปตามหมายเลขนะครับผม เราใช้คีย์การ์ดนะครับ สแกนนะครับ
สำหรับห้อง VIP หรือห้องสูทนะครับ เราเปิดเข้ามานะ สิ่งแรกที่เราเจอก็คือเราจะเจอห้องรับแขกนะครับ เราจะมีคีย์การ์ด 2 อันนะครับ เสียบไว้ที่ห้องรับแขกอันนึงครับ เพื่อให้ระบบไฟระบบแอร์ภายในห้องเปิดนะครับผม ดูดิครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การจัดแต่งตกแต่งนะครับ แสงสีไฟนะครับ ห้องดูกว้างขวางมากนะครับ เฉพาะห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะครับผม มีทีวีไมโครเวฟเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนนี่ครับผม สวยงามครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับผม ก็มีหน้าต่างนะครับ มีมุมชมวิวนะครับ ริมระเบียง มีทีวีอีกเครื่องนึงนะครับผม ส่วนตัวมากนะครับ ก็มีตู้เก็บของเสื้อผ้านะครับ กระจกส่องหน้านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ คอตโต้นะครับผม ผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์ในห้องน้ำที่ได้รับมาตรฐานนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับ ห้องน้ำดูเรียบร้อยนะครับ มีกระจกกั้นอาบน้ำด้วย ส่วนเมนูอาหารนะครับ เราก็สามารถสั่งขึ้นมาทานบนห้องพักเราได้นะครับ เมนูก็มีหลากหลายนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะสั่งนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ หลักร้อยนะครับผม ส่วนด้านนี้ครับเป็นห้องอาหารนะครับผมมีกาแฟสดบริการนะครับ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ อยู่ชั้น1นะครับ ตรงกันข้ามกับ ประตูต้อนรับเลยนะครับผมตรงข้ามกับฟรอนต์นะครับ ก็มีขนมปังนะครับผม ของคาวของหวานนะครับซาลาเปาติ่มซำนะครับโอ้ยดูควันนี่ครับผมสดๆใหม่ๆนะครับ ขนมกินกับกาแฟ ของทอดนะครับ แล้วก็อีกต่างๆมากมายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ยามเช้าเป็นแบบนี้เลย ท่องเที่ยวพาเพลินก็ขอจบการนำเสนอรีวิวสถานที่พักโรงแรมคลับทรีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ แล้วก็ที่อยู่ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม โอกาสหน้าเราจะไปเที่ยวไหนไปรีวิวอะไรโปรดติดตามรับชมตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ